วันเวลาที่เปลี่ยนแปลงถึงในทุกอย่าง แม้จะห่างไกลกันแสนไกล ความทรงจำของฉันและเธอ แม้ว่าไม่ได้เจอมันก็ไม่เคยเลือนหาย สิ่งที่เคยพูดกัน ไม่มีคำว่าสลาย มันไม่เคยจางหายไปไหน อยากขอบคุณที่ฟ้าส่งเธอลงมา เป็นฝันที่ฉันไม่ต้องนอน อยากเหนื่อยล้าหรือควันอ่อน ก็ยังมีเธออยู่เคียงข้างกายทั้งโลกใบนี้ไม่มีเธอแล้วก็ขอเป็นฝันที่ฉันขอตายก่อนและขอ ช่วยมาเป็นฝันที่ฉันและเธอนอนหลับอยู่ข้างกัน โชคชะตาให้เราคู่กัน ต่อจากนี้กันนั้นอย่าได้มีวันเสียใจ ร่วมกันสร้างทางฝันที่ยิ่งใหญ่ ต่อให้เจออะไรก็ยังจับมือฝ่าฟัน แม้ว่ามันวันนี้มาช้า ไม่ต้องคราบน้ำตาไม่มีหรอกคำว่าสาย อยู่ในความทรงจำไม่มีหรอกคำว่าเสียดายย้อนว่าสุดท้ายเฮาก็ยังมีเฮา อยากขอบคุณที่ฟ้าส่งเธอลงมา เป็นฝันที่ฉันไม่ต้องนอน อยากเหนื่อยล้าหรือควันอ่อนก็ยังมีเธออยู่เคียงข้างกายทั้งโลกใบนี้ไม่มีเธอแล้วก็ขอเป็นฝันที่ฉันขอตายก่อนและขอ ช่วยมาเป็นฝันที่ฉันและเธอนอนหลับอยู่ข้างกัน
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวสุพรรณบุรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ที่มาเจอกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะ รักทุกๆคนนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกหลานสุพรรณบุรีคนนี้ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณด้วยนะครับ ที่วันนี้อยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ น่ารักมากๆ ขอบคุณทุกภาคส่วนเลยครับเอาท่อนสุดท้ายใครร้องได้ต้องพร้อมกันทุกคนครับผม มา
อยากขอบคุณที่ฟ้าส่งเธอลงมา เป็นฝันที่ฉันไม่ต้องนอน อยากเหนื่อยล้าหรือควันอ่อนก็ยังมีเธออยู่เคียงข้างกายทั้งโลกใบนี้ไม่มีเธอแล้วก็ขอเป็นฝันที่ฉันขอตายก่อนและขอ ช่วยมาเป็นฝันที่ฉันและเธอน อนหลับอยู่ข้างกัน ช่วยมาเป็นฝันที่ฉันและเธอ จับมือ ไปด้วยกัน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน Love you สุพรรณบุรี ขอบคุณมากๆครับ
เสียงปรบมือให้กับกันนภัทรอินใจเอื้อ อีกหนึ่งครั้งนะครับ สุดยอดมากๆครับ ขออนุญาตพูดคุยด้วยนะครับสำหรับพี่ๆทุกคนนะครับ
ได้เลยครับ
ยังฟังเสียงหล่อๆของน้องกันได้อีกสักนิดหนึ่งนะครับ สวัสดีครับกันครับ
ดีครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
วันนี้ ทุกคนดีใจมากที่ได้เจอกัน และก็เชื่อว่ากันก็ดีใจมากที่ได้เจอกับทุกๆคนในบ้านเกิดของตัวเอง ในเมืองเหน่อเฟสติวัลอยากจะพูดอะไรบ้างครับวันนี้
มากๆครับ ก็ ขอบคุณมากๆครับภูมิใจทุกครั้งที่ บอกทุกคนว่าผมเป็นคนสุพรรณบุรีแล้วก็ทุกครั้งที่ได้กลับมาบ้านเกิดได้มาเจอพี่น้องชาวสุพรรณได้มาร้องเพลงให้กับทุกคนได้ฟัง ก็รู้สึกดีใจทุกครั้งแล้วก็ได้รับการตอบรับที่อบอุ่นเสมอขอบคุณพี่น้องที่